หนึ่งปีมีครั้งเดียวเริ่มแล้วนะคะกับพิธีกวนกระยาสารทของวัดปัจจันตารามเพื่อนำรายได้หลังหักค่าใช้จ่ายมาบำรุงเสนาสนะของวัดซึ่งบรรยากาศจะเป็นอย่างไรนั้นติดตามได้จากข่าวนี้ค่ะ เวียนมาบรรจบอีกหนึ่งปีแล้วนะคะสำหรับพิธีกวนกระยาสารทของวัดปัจจันตารามซึ่งวัดนี้ตั้งอยู่ริมคลองสุนครในหมู่ที่หกตำบลนาโคกถือว่าเป็นวัดที่มีพรมแดนรอยต่อติดกับจังหวัดสมุทรสงครามโดยเมื่อเวลา เก้านาฬิกาของวันจันทร์ที่ ยี่สิบ กันยายนหลวงพ่อพระครูสถิตสมณวงศ์เจ้าอาวาสวัดปัจจันตารามได้เป็นประธานในพิธีโดยนำวัตถุดิบส่วนผสมในการทำกระยาสารทเข้าพิธีสวดพระพุทธมนต์อธิษฐานจิตก่อนนำไปเข้าสู่กระบวนการกวนกระยาสารทเพื่อความเป็นสิริมงคลกับผู้ที่ได้ทานโดยมีญาติโยมช่วยกันถวายปัจจัยเพื่อนำมาซื้อวัตถุดิบทำกระยาสารทซึ่งมีทั้งพระสงฆ์และญาติโยมมาช่วยกันทำกระยาสารทคนละไม้คนละมืออีกด้วย
อันนั้นก็เสริมลงไปหน่อยไงเสริมไปหน่อยเพราะว่าถือว่าวัดทำไง ก็ทำให้มันมีพุทธคุณหน่อยคนไทยเราชาวพุทธมักจะเชื่อเรื่อง ไอ้ไอ้วิธีพวกนี้ด้วยเราก็เป็นกำลังใจนะกินแล้วก็ สุขภาพกายดีด้วยสุขภาพจิตก็ดีด้วยว่าเออถือว่าพระท่านทำให้ด้วย ก็จะมีพลังขึ้นมาหน่อยว่างั้นนะทำให้จิตมันเป็นกุศล แล้วก็ อาจจะมีส่วนหนึ่งนะที่ทำให้รู้สึกว่าโรคภัยไข้เจ็บมันจะเบาลงได้แล้วก็เลยเพราะมันชื่อชื่อยาอยู่แล้วกายาศาสตร์เป็นชื่อยาอยู่แล้วไง เราก็เลยทำพิธีซะหน่อย ให้มีพุทธคุณพระก็จะได้เจริญพุทธมนต์ซะหน่อย ก็เพื่อเป็นสิริมงคลนะ โยมเห็นก็ เออพระก็ทำพิธีกรรมด้วยนะก็รู้สึกมีพลังใจ
สำหรับขนมกระยาสารทในสมัยก่อนเป็นขนมที่ทำขึ้นในช่วงทำบุญวันสารทไทยตรงกับวันแรม สิบห้า ค่ำเดือนสิบ ซึ่งตรงกับเดือนกันยายนเป็นการทำบุญอุทิศส่วนกุศลให้แก่ผู้ที่ล่วงลับไปแล้วจนกลายเป็นประเพณีสารทไทยหรือเทศกาลกวนขนมกระยาสารทจนถึงทุกวันนี้ โดยหลวงพ่อพระครูสถิตสมณวงศ์เจ้าอาวาสวัดปัจจันตารามได้กล่าวว่าที่วัดได้จัดพิธีกวนกระยาสารทมาหลายปีแล้วและจัดขึ้นช่วงสารทไทยซึ่งหลวงพ่อเห็นว่ากระยาสารทเป็นขนมพิเศษมีส่วนผสมคือ งา ถั่ว น้ำตาล ข้าวตอก และถือว่าเป็นการเอาของดีๆทั้งหลายมารวมกันและสามารถเก็บไว้ได้นานเป็นเดือนไม่บูดไม่เสียจึงได้จัดให้มีการกวนกระยาสารทปีละครั้งส่วนกระยาสารทนั้นจะขายถุงละ ยี่สิบห้า บาท รายได้หลักหักค่าใช้จ่ายจะนำมาบำรุงเสนาสนะวัดปัจจันตารามต่อไป
อ๋อมันเป็นประเพณีไง ไอ้ศาสตร์ไทยเนี่ยมันเป็นประเพณีคนไทย มันสิ้นเดือนสิบมันจะเป็นประเพณีศาสตร์ไทยใช่ไหม มันก็จะมีขนมกระยาสารทเนี่ยเป็นพิเศษ ปีก็มีครั้งหนึ่งนะ สมัยก่อนนี่ ชาวบ้านต่างคนต่างก็มักจะกวนกระยาสารทแล้วก็ไปแจกกัน เป็นการผูกมิตรไมตรีด้วยไง ทำให้เกิดความรักความสามัคคีในหมู่คณะจริงๆตัวขนมกระยาสารทเนี่ยมัน มันมีความสามัคคีของมันในตัวนะเพราะมันมีอะไรต่ออะไรตั้งเยอะแยะมันเป็นถั่วงาน้ำนมเนยน้ำตาลอะไรข้าวตอกข้าวเม่าอะไรเนี่ย มันก็ของดีๆแล้วก็เป็นขนมที่โบราณเขาก็ฉลาดนะจริงๆแล้วว่า พอเขาทำขนมกระยาสารทเก็บไว้กินกันเป็นเดือนเลยสมัยก่อนเนี่ยไม่บูดด้วยนะ เออสมัยก่อนเราเด็กๆยังรู้สึกว่าเออเขา คนแก่ในรุ่นเก่าเนี่ยเขาก็ฉลาดนะ ขนมบางทีเราทำเดี๋ยวเดียวมันก็บูดเลยไหมอันนี้เก็บไว้ได้เป็นอาทิตย์เป็น ดังนั้นเราก็ ว่ามันเป็นประเพณีศาสตร์ไทยเดี๋ยวนี้ไม่ค่อยมีคนทำกันแล้วก็เลยชวนชวนโยมเขา มาร่วมกันกวนหน่อยแล้วก็ เปลี่ยนเปลี่ยนเอาไปกินกัน
ประเพณีกวนกระยาสารทที่วัดปัจจันตาราม หลวงพ่อบอกว่าทั้งโยมทั้งพระจะมาช่วยกันกวน ซึ่งกระยาสารทที่วัดมีทั้งการสั่งจองแล้วมารับที่วัด และแบบมาซื้อที่วัด หรือสั่งแล้วให้ส่งทางไปรษณีย์ เรียกได้ว่ากระยาสารทของวัดปัจจันตารามมีความหอมกลมกล่อมไม่แข็ง เน้นไม่หวานมาก รสชาตินั้นอร่อยจริงๆค่ะ ซึ่งใครเคยทานแล้วต้องกลับมาทานทุกปีอย่างแน่นอน
ทำตามสูตรเราใส่ของดีนั้นเลย เราทำให้โยมกินเอาไปทานกันไม่ได้หวังว่าจะได้กำไรกำไรอะไร แต่ให้โยมเขาเอาไปทานก็ปีได้ทานกันครั้ง แล้วส่วนหนึ่งโยมเขาก็บริจาคเงินมา ช่วยซื้อของพวกนี้ด้วยแล้วเวลากวนเสร็จแล้วเขาก็ เอาเอาเปลี่ยนไปเปลี่ยนเอาไปแจกญาติพี่น้องไงตะกี้ก็มีคนเอาไปพันหนึ่งแล้ว ก็มีคนมารู้เขาบอกว่ากวนเรากวนตามสูตรมันจะอร่อย คือเราไม่หวานมากไม่ให้เน้นไม่ให้หวานมาก มีทั้งน้ำตาลนมเนยกะทิใส่หมด ถั่วงาอะไรทุกอย่างเขาก็ใส่ให้เยอะหน่อยไอ้ที่เขาทำขายมันนี่มันแข็ง แล้วก็บางทีก็ใส่ถั่วน้อยใส่งาน้อยมันก็เพราะเขาต้องเน้นกำไรใช่ไหมแต่เราไม่ได้เน้นกำไรก็ทำรักษาประเพณีไว้ แล้วก็ให้โยมเขาเอาไป
สำหรับคุณผู้ชมท่านใดที่อยากร่วมทำบุญและลิ้มลองรสชาติของกระยาสารทที่วัดปัจจันตาราม สามารถไปอุดหนุนกันได้ค่ะ รับรองว่าทานแล้วจะหยุดไม่อยู่จริงๆ สามารถสอบถามหรือสั่งขนมได้ที่เบอร์โทร ศูนย์ เก้า แปด แปด สี่ สาม เจ็ด สอง สาม สาม ศูนย์ เก้า สอง เจ็ด แปด สาม เจ็ด สอง แปด หนึ่ง ซึ่งทางวัดจะทำขายตั้งแต่วันนี้ไปจนถึงช่วงวันศาสตร์ไทยนี้ค่ะ
นี่ก็เริ่มเริ่มตั้งแต่ว่า วันนี้แล้วก็ประมาณครึ่งเดือนประมาณครึ่งเดือน ถึงสารทไทยนั่นแหละสารทไทยมันสิ้นเดือนสิบอ่ะแล้วเราก็จะเลิก ดังนั้นใครจะถ้าโยมจะสั่งซื้ออะไรเนี่ยก็ติดต่อได้ตามเบอร์โทรศัพท์ ที่พระเขามีอยู่นั่นน่ะ เราก็จะทำไม่มากทำถ้าโยมสั่งโยมเขาอยากทานก็สั่งมาได้ แต่ถ้าใคร สั่งซื้อเป็นพันเนี้ยเราก็ส่งให้ด้วยนะกรุงเทพมี <laughs> คนโทรมามีคนโทรมาสั่งนะเออเราก็ส่งให้แต่ว่าต้องซื้อสักพันหนึ่งอะไรเงี้ยไม่งั้นมันไม่คุ้มค่าส่ง เออก็ก็ก็ทำฮะ